สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยสำนักพิมพ์หนึ่ง หนึ่งหกแปดนะคะก็จะ ต้อนรับนักอ่านทุกท่านนะคะให้รู้จักกับนักเขียนหน้าใหม่ของเรานะคะช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
อ้าวไป
ฟองคลื่นคืนจันทร์พันดาวค่ะโบ เรียกโบก็ได้ค่ะ
ก็ ในงานหนังสือตุลาคมนี้นะคะโบหรือว่าฟองคลื่นคืนจันทร์พันดาวเนี่ยก็จะมีหนังสืออลังการงานสร้างเพื่อเปิดตัว คอลเลกชันใหม่ของเรานะคะเป็น Platinum Collection นะคะก็เดี๋ยวยังไง กุ้นจะเป็นคนรับหน้าที่นี้
สวัสดีค่ะ
เอ่อโบมเคยมีผลงานอะไรมาก่อนไหมคะ
มีค่ะ
เป็น
เป็นเรื่องสั้นเล่มหนึ่ง Seasonal Love กับนิยายเพลิงไฟในใจรักค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ปาวนีนี่เป็นจะเป็นผลงานชิ้นที่เท่าไหร่ของโบอะคะ
ชิ้นที่ถ้ารวมเล่มตัวเองชิ้นที่สามค่ะ
อ่าฮะ อย่างปาวนีราชินีบัลลังก์ผีเสื้อเนี่ย อืมชื่อปาวนีเนี่ยโบได้ได้ได้มาจากไหนอ่ะมันแปลกดี
ฟัง ได้ได้มาจากภาษาเปอร์เซียค่ะ คือตอนแรกวางว่าจะจะเขียนที่เกี่ยวกับเปอร์เซีย แล้วก็ไปเปิดพจนานุกรมที่เป็นตั้งชื่อผู้หญิงผู้ชายของเปอร์เซีย
อืม
เพราะว่ามันเขียนว่าปาวาเน่ แล้วก็เลยคิดว่าเออถ้ามาออกมาเป็นแนวแนวไทยก็เออปาวานีก็ฟังเพราะดี
อย่างนี้โดยส่วนตัวของโบแล้วนี่ชื่นชอบวัฒนธรรมเปอร์เซียอยู่แล้วหรือว่า เอ่อไปไปรู้จักกับ ตรงนี้ได้ยังไงคะเพราะเพราะเพราะจากทั่วไปนี่ค่อนข้างจะแบบว่า
ก็
ค่อนข้างยากนิดนึงเลย
ก็เรียนเรียนรัฐศาสตร์และเรียนทางสังคมมาก็จะแบบว่าเรียนรู้วัฒนธรรมหลายๆประเทศแล้วทีนี้ชอบทะเลทรายแล้วก็เลยคิดว่า ทะเลทรายตรงไหนที่มันไม่ค่อยมีคนเอามาใช้แล้วก็มีวัฒนธรรมสวยงามด้วยก็คือวัฒก็คือเปอร์เซียเหมือนที่คนเคยได้ยินแต่ว่าไม่ค่อยรู้จักว่ามันเป็นยังไง
อย่างนี้อย่างนี้เวลาหาข้อมูลเรื่องนี้นี่ก็ลำบากไหมอ่ะ
ก็ต้องอ่านเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ก็ต้องอ่านเยอะต้องอ่านหลายแบบเพราะว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ในอยู่ในวัฒนธรรมของมันคือคือมันจะเป็นเปอร์เซียด้วยเป็นอาหรับด้วยหลายๆอย่างก้ำกึ่งสอดแทรกพร้อมๆกันไป
หาข้อมูลที่ที่เกี่ยวกับพวกเปอร์เซียอย่างนี้ก็ อะไรนะเป็นข้อมูล <laughs> ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเหรอ
ก็ทั้งภาษาอังกฤษทั้งไทยค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยข้อมูลของภาษาอังกฤษเขาจะให้เขาจะมองเขาจะทำ research เรื่องเปอร์เซียหรือเรื่องคนอาหรับต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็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 เราต้องเข้าไปศึกษาทั้งสองแบบ
อย่างนี้ตอนตอนนี้นี่ที่บ้านก็มีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะ
มีเป็นตั้งเลยค่ะวันนั้นมันมีไปมีไปหอสมุดมาก็แบบว่าไปซีล็อกกันมา กองพะเนินเทินเทิกตอนนี้ก็จะไป
อย่างนี้
ทำรายงานหรือเปล่า
ทำอะไรเหมือนทำรายงานหนึ่งเล่มเลยทีเดียว
กะ กะว่าจะมีเกี่ยวกับเปอร์เซียต่อ เป็นเล่มๆไหมอะไรเงี้ยใช่
ทำทำเป็นเล่มอื่นไหม อืมคิดว่าคิดว่าคงไม่แต่ว่าคิดว่าจะย้ายไปเมืองที่น่าแปลกน่าสนใจที่อื่นที่พอซื้อข้อมูลซื้อซื้อหนังสือกลับมาเก็บเก็บไว้บ้างหรือแบบพวกก็แบบคำสาปในอียิปต์หรืออะไรที่ไม่ค่อยมีใครหยิบมาทำนะคะ
อื ม
แล้วอย่างปาวนีนี่ใช้เวลาหาข้อมูลนานแค่ไหนอะคะ
หาไปด้วยเขียนไปด้วยแล้วบางทีก็ย้อนกลับไปแก้ก็มีอะไรอย่างนี้ก็ก็พอสมควรนะคะมันคงทำไปพร้อมๆกันมากกว่า
อย่างนี้เล่มนี้นี่สรุปแล้วใช้เวลากับเล่มนี้ไป
ประมาณ
อ่าเริ่มเขียนพฤษภาปีที่แล้ว
อืม
ก็ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆได้
ปีครึ่งเนาะใช่
อืม
แต่ก็ดองเล่มอื่นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเขียนเรื่อยแล้วก็ไปเขียนเล่มอื่นด้วย
แล้วอย่างในเรื่องปาวนีนี้นี่โบชอบฉากไหนหรือแบบว่าตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ชอบตรงไหนเป็นพิเศษชอบมิติตัวละคร แต่ละตัวเหมือนกับแบบว่าอย่างเช่นพระเอกเนี่ย
อืม
ก็ชอบที่ชอบที่เขามี character คือเรารู้ว่าทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เหมือนเวลาเราอ่านหนังสือหรือข้อมูลเกี่ยวกับคนอาหรับเนี่ยบางคนก็บอกอุ๊ยมีชีกันชุดกระชากกันอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเออแล้วเราก็อ่านแล้วพอเราไปอ่านในของภาษาอังกฤษเราก็จะรู้ว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาถึงเป็นคนอย่างนี้เพื่อเพื่อที่ประโยชน์อันนี้อันนี้อันนี้ก็เลยชอบมิติตัวละครต่างๆในเรื่องมากกว่า
อืม อืมอืม
ใช่
ว่าแอบอ่านนี่แบบว่าตลอดเวลาแล้วเขาบอกอามานอามานนะ
เจ้าชายอามาน
เออตัวละครแต่ละตัวในเรื่องเหมือน เหมือนกับว่าจะจะมีจะมี พื้นหลังบางอย่างมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆอ่ะอ่าฮะอย่าง
มีใครเป็นต้นแบบหรือเปล่าหรือแบบ
เออ
ไม่มี
ว่า
<laughs> ไม่มี
เพราะแบบว่าอ่านตามแล้วรู้สึกว่าอินตามมากเหมือนแบบ
โโบไปเจออามานที่ไหนหรือ
อยาก
ใช่
เปล่าอะไร
จะเจออยู่เหมือนกัน <laughs> ผู้ชายเอฟคงหายากอะค่ะก็คงใช้จินตนาการสร้างกันไป
อืม
<laughs> สร้างจินตนาการให้คนอ่านเล็กน้อยใช่
ถือว่าได้ perfect มาก
อืม เอ่อตัวละครบางตัวเนี่ยเหมือนยังยังสามารถมีเรื่องราวต่อไปได้อีก โบมีคิด
นักอ่านต้องหาแน่นอนว่า
เอ อ จะมีของคู่นี้ไหมหรือว่าจะมีของคนนี้คนนี้ต่อออกมาไหม
มีต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อาจจะมีแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในแผนการอันใกล้อะค่ะใช่
อาจจะมีเป็นเซอร์ไพรส์แต่แต่เมื่อไห่ร่ไม่รู้
ใช ไม่รู้
อยากรู้ต้องติดตามไปเรื่อย
นี้เนี่ยเวลาใส่มีอุปสรรคอะไรบ้าง
อุปสรรคเหรอคะก็ความขี้เกียจด้วยเล็กน้อย <laughs> เล็กน้อย
เล็กน้อยเหรอเล็กน้อย
ที่ทำให้มันดองมาปีกว่าอ๋อแล้วก็เรื่องข้อมูลอาจจะหายากนิดนึง
ๆอืม
ที่ว่าอืมเราเราจะเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยเห็นหรือว่าบางข้อมูลบางอย่างมันมันก็หามันก็หายากขึ้นมามันก็ต้องใช้จินตนาการเพราะฉะนั้นก็คือมันก็เลยกลายเป็นเมืองจินตนาการที่ที่จริงๆแล้วมันก็อาจจะ ผิดแผกจากของจริงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อืมถามว่าอุปสรรคเรื่องอื่นก็อยู่ที่ว่าเรื่องมันคือเวลาเขียนมันก็เครียดเพราะว่ามันต้องอ่านทั้งอะไรยุทธศาสตร์การรบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีที่ว่าเวลาเราเวลามันเราเขียนแล้วเรารู้สึกหนักเกินไปเราก็ต้องหยุดพักบ่อยก็อ่านตำราพิชัยสงครามหรือไม่ก็ตำราพิชัยสงครามซุนวู
โอ้โห
ของสามก๊กหรือไม่ก็เรียนรัฐศาสตร์อยู่อะค่ะก็จะพอ
อืม
จะพอแบบรู้ๆเรื่องการเมืองหรือว่าอะไรบ้าง
ถ้าอ่านนิยายหนึ่งเรื่องนี่อาจจะได้ทั้ง รัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์วัฒนธรรมอะไรอย่างงี้
รัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ ใช่ ค่ะ
ครบทุกอย่าง
แล้วอย่างอย่างในเรื่องนี้มีมีฉากไหนหรือว่ามีมีตรงไหนไหมที่ที่เป็นสิ่งที่โบไปเจอมาเองเลยจริง
ฉากแต่งงานมั้งคะไม่ได้เจอมาเองแต่ว่าหาใน YouTube เอาไปเปิดไปไป
อ๋อ
search หา search หางานแต่งงานของชาวเปอร์เซียแล้วก็แล้วเผอิญแต่แต่แต่ใน YouTube ที่หาเจอเนี่ยมันเป็นงานแต่งงานที่ทำเป็นแบบสมัยใหม่แล้วแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าในเนื้อเนื้อความเดิมอย่างเช่น
อืม
เอ่อการ
พิธีกรรมของเขา
พิธีกรรมของเขาในรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเป็นของที่ได้เห็นมาจากเออแล้วชอบเนาะมันหวานดีมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้
อืม
ๆหวานมาก
ยค่ะ ความความหมายแล้วพอไปค้นอีกทีเอ้ยความหมายมันก็ดีด้วย
เอ่อแผนตอนนี้คือต่อจากเรื่องภาวนีแล้วนี่
ก็คงจะพักสมองไปแต่ง romantic comedy บ้าง
อืมจะมีผลงานเรื่องต่อไปมาให้
ค่ะ ใช่ ค่ะคาดว่า <laughs> เร็วๆคาดว่ามันจะจบโดยเร็ว
อ่า
ใช่ค่ะ
อืมนิดนึงได้ไหมว่าเป็นเนื้อเรื่องประมาณไหนอะไรอย่างงี้
เรื่องต่อไปอะค่ะก็ก็ที่ที่ที่กำลังปั่นก็คือรัตติกาตาหวานเป็น
ใช่ ประมาณไหน
romantic comedy พระเอกก็เป็นเจ้าของ ไร่สวนกุหลาบ
อืม
แล้วก็แต่ว่าเรื่องนี้จะน่ารักนิดนึงที่ว่ามันมันมีมันมีตัวตัวละครที่ ที่คอยมาเรียกเสียงหัวเราะตลอดอย่างเช่นคนที่นางเอกมาแกล้งเป็นแฟนด้วยเป็นน้องชายพระเอกก็น้องชายคนนี้เป็นเกย์แต่ว่าไม่แต่ว่าต้องแต่งงานให้ทางบ้านก็เลยไปเอาเพื่อนสาวตัวเองเนี่ยมาแต่งงานกันโดยที่รู้กันแล้วน้องชายก็ต้องพยายามปกปิด
อืม อืม อืม
ความความความ
ต้องแอปแมนอ๋อ
ใช่เล็กน้อยแต่เขาก็จะมีความน่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ย
โบลอง แนะนำเรื่องปาวนีให้กับ คนที่ สนใจหน่อยได้ไหมคะ
ก็ใครที่ยังไม่ค่อยไม่เคยได้อ่านหรือชอบอ่านผลงานแบบไทยรัฐนิยายหรือเป็นนิยายเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองอ่านลองอ่านเรื่องนี้ดูเพราะว่าพยายามเขียนตั้งใจเขียนแล้วก็มีแรงบันดาลใจจริงคิดว่าหลายๆคนก็คงจะชอบงานแบบนางดวงหฤทัยหรือฟ้าจนใจอะไรอย่างนี้มาบ้างเราก็แบบอยากพยายามเขียนให้เออรู้สึกมันประทับใจแบบนั้นหรือว่าภาษามันสวยงามแบบนั้นก็ลองสนใจใครไม่เคยลองอ่านหรือว่าใครชอบอ่านงานเล็กอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะชอบนะคะ
ก็ขอฝากเรื่องเอามานี
เอาวันนี้ราชินีบัลลังก์ผีเสื้อ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณโบมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ